เฝ้าระวังน้ำหลากน้ำท่วมขัง 2 พย. 63 โคราชและปราจีน สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ข่าววันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เวลา 19:38 นาทีนะคะ 2 พย.นี้ระวังนะคะ ประกาศกองอำนวยการการน้ำแห่งชาติ เรื่องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมขัง ด้วยในวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดปราจีนบุรี ส่งผลให้มีน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลาน ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประเมินสถานการณ์น้ำ คาดว่ามวลน้ำจะไหลผ่านคลองยาวแควหนุมานอำเภอกบินทร์บุรีและแม่น้ำปราจีนบุรี ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งบริเวณที่ลุ่มต่ำบริเวณอำเภอนาดีและอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี โดยระดับน้ำมีแนวโน้มสูงกว่าตลิ่ง 0.5 ถึง 0.7 เมตร ซึ่งมวลน้ำจะไหลหลากท่วมอำเภอกบินทร์บุรีในวันที่ 2 พฤศจิกายน เวลา 2 นาฬิกานะคะ โดยคาดว่าน้ำจะเอ่อล้นตลิ่งบริเวณชุมชนตลาดกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีระยะเวลาประมาณ 3-5 วันนะคะ หากไม่มีฝนตกเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ต้นน้ำ ทั้งนี้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำดังนี้ 1. ติดตามเฝ้าระวังสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีน้ำท่วมขัง หรือเคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะบริเวณตำบลบุพรามอำเภอนาดี ตำบลหนองกี่ ตำบลนาแขม ตำบลเมืองเก่า และตำบลกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ข้อ 2 ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนให้ประชาชนทราบล่วงหน้า เพื่อเตรียมพร้อมในการอพยพเคลื่อนย้ายสิ่งของได้อย่างท่วงทันหากเกิดสถานการณ์น้ำหลาก ข้อ 3 ปรับแผนบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำพร้อมพิจารณาความเหมาะสมในการบริหารน้ำโดยเร่งระบายน้ำในลำน้ำแม่น้ำนะคะ ข้อ 4 จัดเตรียมเจ้าหน้าที่การเตรียม ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำพร้อมด้วยเครื่องจักรมือเครื่องมือรวมถึงจัดเตรียมระบบสื่อสำรองนะคะ สื่อสารสำรองนะคะเพื่อบูรณาการให้ความช่วยเหลือและบรรเทา ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะคะอันนี้ แจ้งให้ทราบทั่วกันนะคะเนาะเพื่อนก็ออกประกาศแล้วนะคะ ประกาศจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเรื่องเฝ้าระวังพื้นที่น้ำหลากและน้ำท่วมขังฉบับที่ 15/2563 นะคะ สำหรับข่าวนี้ MaeGai ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ MaeGai ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้ข่าววันที่ 1 พฤศจิกายน 63 นะคะเวลา 19:38 น.นะคะ เตือน 2 อำเภอ 2 พย.นี้นะคะน้ำหลากน้ำท่วมขังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ